Content word นี่จะขาดไม่ได้นะครับ นักศึกษาต้องเข้าใจความหมายและต้องอาใส่ใจทุกคำนะครับ เราจะมาดูรูปประโยคอีกลักษณะหนึ่งนะครับ อีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ก็คือประเภทของคำในรูปประโยคคำที่อาจารย์สอนไปว่ามันมีประเภทคำต่างๆนะครับคำกริยาคำนามคำคุณศัพท์คำอะไรหลายๆอย่างนะครับ <coughs> มันจะแยกเป็นสองลักษณะใหญ่ๆ ก็คือคำที่เป็น contents กับคำที่เป็น structure word คำที่เป็น contents words ก็คือคำที่มันมีความหมายมีความสำคัญต่อรูปประโยค แต่ถ้าเป็น structure word ก็คือเป็นลักษณะของคำที่เป็นคำเชื่อมที่มันจะไม่ได้เน้นความหมายคำเท่าไหร่นะครับ ทีนี้ content word ก็คือคำพวกคำนามคำกริยาคำกริยาคุณศัพท์ แล้วก็คำ adjective content word นี่จะขาดไม่ได้นะครับ นักศึกษาต้องเข้าใจความหมายและต้องอาใส่ใจทุกคำนะครับในการเข้าถึงความหมายของรูปประโยค แต่ถ้าเป็น structure word นักศึกษาไม่จำเป็นที่จะต้องแปลหรือนักศึกษาที่ไม่จำเป็นที่จะต้องหาความหมายอย่างเต็มรูปแบบอาอย่างเช่นคำ article ใช่ไหมครับ a and the นะครับอย่างที่อาจารย์พูดไปว่า I have a book อย่างเงี้ยนะครับนักศึกษาก็สามารถพูดไปเลยว่าฉันมีหนังสือนะ แต่นักศึกษาไม่จำเป็นที่จะต้องแปล structure word คือคำว่า a หรือ a นั่นเองก็คือฉันมีหนังสือ a book ก็คือหนึ่ง a book หนังสือหนึ่งเล่มอย่างเงี้ยนักศึกษาไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่า structure word ก็คือฉันมีหนังสือแค่นี้ก็เข้าใจบริบทแล้ว โอเค ทีนี้นะครับนักศึกษาก็จะเข้าใจว่าประเภทคำหลาย ๆ ประเภทที่อาจารย์พูดไป มันก็จะแบ่งออกมาเป็นสองลักษณะใหญ่ ๆ ก็คือ contents กับ structure words นั่นเอง ทีนี้คำอีกประเภทหนึ่งนะครับที่นักศึกษาจำเป็นต้องเรียนรู้ก็คือ modals หรือ uh, auxiliaries นะครับ modal หรือ auxiliaries นะครับนักศึกษาบางท่านอาจจะคุ้นเคยนะครับ modals นะครับแต่นักศึกษาบางท่านอาจจะไม่คุ้นเคยนะครับ แต่ถ้าอาจารย์พูดว่า help ที่แปลว่าช่วย help words คำช่วยอ่าหรือชื่อเต็มของมันคือ helping words นั่นเองก็คือคำที่เป็นคำช่วยนะครับ helping word แต่บางคนก็เรียกว่า modals หรือบางคนก็เรียกว่า auxiliaries นั่นเองนะครับ เรามาดูว่า helping verb หรือ helping word นะครับที่อาจารย์จะพูดถึงนะมีกี่คำนะครับที่นักศึกษาจำเป็นจะต้องเรียนรู้ modals ตัวแรกก็คือคำว่า May คำที่สองก็คือ should นะครับอ่าอันนี้จะเป็นกริยาช่วยนะครับที่สำคัญมากที่นักศึกษาต้องเรียนรู้และทำความเข้าใจนะครับเพื่อไปอ่านบทความหรืออ่านรูปประโยค หรือเขียนบทความเขียนรูปประโยคนั่นเองนะครับคำแรก may นะครับคำที่สอง should คำที่สามก็คือ would นั่นเองนะครับคำที่สี่ก็คือ will นะครับคำที่ห้าก็คือ shall คำที่หกก็คือ can นะครับคำที่เจ็ดก็คือ might คำต่อไปก็คือ could คำที่แปดคำที่เก้าก็คือ be going to คำที่สิบก็คือ must นั่นเองนะครับอ่ะนะครับอาจารย์จะสอน สิบ คำนี้ ซึ่ง สิบ คำนี้เป็น modals หรือ helping verb นั่นเองเป็นกริยาช่วยกริยาช่วย ซึ่งคำพวกนี้นักศึกษาต้องเข้าใจว่าถ้าเป็นกริยาช่วย มันก็จะไปอยู่กับกริยาอีกตัวหนึ่ง เพื่อช่วยดันความหมายของกริยาตัวนั้นให้มันชัดเจนขึ้นอาอย่างเช่นคำแรกอาจารย์บอกว่า may ใช่ไหมครับคำว่า may ก็แปลว่าอาจจะนั่นเองนะครับอาจจะอาอย่างเช่น it may rain คำว่า rain ก็คือฝนตกใช่ไหมครับเป็นกริยาฝนตก มันฝนตก แต่อาจารย์ใส่คำว่า may อยู่ตรงกลางอะอาจารย์บอกแล้วไงว่า may นี้ก็คือมาช่วยคำกริยา ก็คือมันจะตกยังไง may แปลว่าอาจจะก็คือฝนมันอาจจะตกนะครับวันนี้ may นะครับ ตัวที่สองมาดูตัวที่สองนะครับ ซึ่งเราคุ้นเคยนะครับ should นะครับ should should นั่นเองนะครับ ก็คือ S H O U L D should นะครับที่แปลว่าควรนะครับ uh, we should go to school อย่างเงี้ยนะครับ we should go to school ก็คือพวกเราควรไปโรงเรียนคำว่า should เนี่ยนะครับก็จะไปช่วยคำว่าไปแทนที่จะบอกว่า I go to school ก็เป็น I should go to school อ่ะอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือคำว่า be going to กริยาช่วยตัวอื่นนะครับอ่ะเดี๋ยวอาจารย์ขอบอกความหมายก่อนนะครับ ก่อนที่จะไป be going to may ก็คืออาจจะ should ก็คือควร would ก็คือจะ will ก็คือจะ shall ก็คือจะ can ก็คือสามารถนะ might ก็คืออาจจะนะครับ could ก็คือสามารถนะครับ is going to ก็แปลว่าจะ must ก็แปลว่าต้องนะครับ ทีนี้ตามเอกสารที่อาจารย์ให้นะครับ นักศึกษาก็จะไปศึกษาดูนะครับว่าแต่ละคำนี้แปลว่าอะไร แต่อาจารย์จะมาสอนนะครับคำที่นะครับนักศึกษาควรเรียนรู้แล้วก็นำไปใช้เป็นเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ก็คือกริยาช่วยที่เป็น verb to be กับ going to นะครับ ซึ่งมันแปลว่าจะเหมือนกับคำว่า will แต่เราใช้คำต่างกันนะครับ อย่างเช่นอาจารย์บอกว่า I will read a book อย่างเงี้ยนะครับก็คือฉัน I will read a book ฉันจะอ่านหนังสือใช้คำว่า will แต่อาจารย์สามารถใช้คำอื่นก็คือ be going to มันก็แปลว่าจะได้เหมือนกัน อย่างเช่น I am am ซึ่งเป็น verb to be นะครับ ที่อาจารย์เคยบอกว่า verb to be ก็คือ is am และ are นะครับ I am going to นะครับ be going to ก็แปลว่าจะ read a book นะครับ ฉันจะอ่านหนังสือ บางคน is เจอคำว่า is going to am going to are going to ก็จะลิงก์ความหมายไปใส่คำว่าไป จริงๆ แล้วคำว่า be going to ก็คือจะนั่นเองนะครับ มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ The Prime Minister may vote for the leader of ASEAN นะครับอาเซียนนั่นเองนะครับ ก็คืออนายกเราจะโหวตนะครับอาจจะโหวตไม่โหวตก็ได้ เพราะใช้กริยาช่วยที่แปลว่า may นะครับโหวตให้กับผู้นำอาเซียนนั่นเองนะครับ อันนี้ใช้คำว่า may เป็นกริยาช่วยของคำว่า vote ถ้าเกิดบอกว่า the prime minister vote for ก็คือแน่นอนจะเลือกนายกเลือกแน่นอน แต่เราใช้คำว่า may ซึ่งเป็นกริยาช่วยนะครับ บอกความหมายว่าอาจจะอาจจะนี่คือไม่เลือกก็ได้นะครับ อันนี้คือกริยาช่วย may นะครับ อาจจะ ต่อไปดูกริยาช่วยตัวที่สองก็คือ be going to be going to ที่แปลว่าจะนะครับ uh, the speaker speak เป็นกริยานะครับ เติมคำข้างหลัง er ก็แปลว่าคนพูด หรือโฆษกนั่นเองนะครับ The speaker นะครับ is going to give the speech publicly ก็คือโฆษกนะครับ is going to มีคำว่า go ไม่เกี่ยวคำว่าไปนะครับ ถ้า is going to ก็คือจะจะ give the speech นะครับ ก็คือจะให้จะให้สุนทรพจน์นั่นเองนะครับ คือจะพูดนะครับ public ก็คือสื่อสารมวลชนหรือประชาชน publicly ก็คืออย่างสาธารณชนนั่นเองก็คือจะพูดต่อสาธารณชนนั่นเองนะครับ ทีนี้นักศึกษาก็เข้าใจประเภทของ modals นะครับที่มีความหมายแตกต่างกันออกไปนะครับหลายๆคำถ้าใช้กับกริยาแท้กริยาแท้ก็จะมีความหมายที่ต่างออกไปนั่นเองนะครับผม